สวัสดีครับมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดคลิปกินนะครับมื้อนี้พา มาขอบคุณพี่น้อง ฝนมันตกผมไปทำงานรับจ้างว่าไปฉีดยากับสีได้บ่กี่เปก็กลับมา บ่ได้เฮ็ดคลิปกินก็บ่ได้คิดจักสิไปถ่ายอิหยังก็เลยมา ขอบคุณพี่น้องก็ที่มาแชร์ความรู้ ในเรื่องไอ้ที่ ทำ YouTube ของหนุ่มอุบลเนาะครับเนาะ การทำ YouTube มันก็ ยาก ถ้าว่ายากก็ยากถ้าว่าง่ายก็ง่าย แต่ที่แน่ๆที่ผมเฮ็ด ก็ ผมก็ไปฟังเพิ่นมาคือกันนะฟังไอ้ครูที่เพิ่นสอนมาผมก็มาปฏิบัติ แล้วผมก็ไปเบิ่งนะเวลาว่างเราก็ ไปคอมเมนต์ช่องพี่น้องแหน่จั่งซี้ พี่น้องมา กะ คือหยังกะพี่น้องมาเราก็คอมเมนต์ตอบจั่งซี้ ที่สำคัญ นี่แหละครับคือที่ผมเฮ็ดซุมื้อนี้ ผม เข้าไปคอมเมนต์ช่องพี่น้อง แบบ ให้ สียาวๆเติบนะ ให้จักบรรทัดสองบรรทัดอะ คือแบบว่า คือมันสั้นๆนะผมบ่ได้เว้าให้ไผผมบ่ได้โจมตีไผนะสำหรับผมคิดว่า ถ้าพิมพ์ไปว่าสวัสดีครับจั่งซั้นจั่งซี้แบบว่าสั้นมันก็ จั่งใดจั่งใดอยู่เนาะเพราะว่าเรา ผมคิดว่ามันต้องเว้าสียาวๆหน่อยจักหน่อยเพราะมันจั่งสิรู้เรื่องกันน่ะนะบ่แม่นว่า แวบมา มา สำหรับผมบ่แม่นจั่งซั้นนะเพราะว่ามา แล้วก็ ถิ่มข้อสงสัยหรือเราสงสัยอิหยังเราก็ถามแม่นบ่พี่น้องบ่แม่นว่า มาปั๊บแล้วก็หายไปบ่แม่นแบบจั่งซั้นนะแล้วแต่ไผสิเฮ็ดจั่งใดแต่ว่าสำหรับผมผมไปแชร์ที่ผมเฮ็ดอะก็แต่ ที่สำคัญน่ะ เรา ต้อง ไปคอมเมนต์ ที่ยาวๆแหน่นะของผมอะ ผมก็ไปอันนี้นี่ล่ะคือว่าผมว่า มัน สำคัญเลยอะสำหรับผมอะไปคอมเมนต์ไปอันนี้ ถ้าช่องเราบ่ทันใหญ่เนาะ อันนี้ผมความคิดของผมนะ คือแบบว่ามันบ่ทันได้ว่าอันนี้ เราตอบได้อยู่อะ แบบว่าบ่ถึงขนาดว่าหลายแรงนะแบบพี่น้องเพิ่นผมเข้าไปเบิ่งช่อง ใหญ่ๆเพิ่นน่ะช่องอิหยังที่เพิ่นเฮ็ดกับข้าว พี่น้องคนใต้อะช่องเพิ่นเพิ่นเป็นดาราเก่าอิหยังนะ ขนาดผู้ติดตามเพิ่นเป็นแสนเพิ่นก็ยังเข้าไปคอมเมนต์ยาวเหยียดเลยพี่น้องนี่ ซำพ้อเขาติดตามเพิ่นหลายเพราะว่าเพิ่น การคอมเมนต์นี่คือว่าการดูแลเอาใจใส่กันเดะ คือว่า แบบว่าคือผมสงสัยไปนี่ คอมเมนต์ไปเพิ่นก็มา ตอบคอมเมนต์คือตอบคอมเมนต์กลับมาหาผมคือว่า ไขข้อสงสัยที่ผมอยากรู้อยากเห็นแม่นบ่พี่น้องนั่น นี่ครับ การคอมเมนต์สำคัญที่สุดเลยนะครับผมสำหรับผมอ่ะ ที่สำคัญกว่าหันคือเฮ็ดจั่งใด เฮาจั่งสิให้ พี่น้อง อยู่กับเฮาดนๆในช่องเฮา แล้วก็ไอ้ติดตามผลงานเฮาไปตลอดไปนั่นก็คือดูแลเอาใจใส่ดูแลเอาใจใส่ณจุดนี้ที่ผมคิดอ่ะคืออีหยังฮู้บ่ คือว่าดูแลเอาใจใส่ ก็ คือการไปคอมเมนต์นั่นน่ะพี่น้อง คอมเมนต์เฮาสงสัยเฮา บ่ฮู้เฮาก็ถาม บ่แม่นว่าเฮาสิไปปึ๊บแล้วเฮามาบ่แม่นจังซั่นสำหรับผมนะสำหรับผมที่เฮ็ดที่ช่วงนี้แล้วก็สิเฮ็ดตลอดไป มื้อหน้าอาจสิจั่งใดบ่ฮู้แต่มื้อนี้ผมเฮ็ดจั่งซี้ แต่ผมก็เฮ็ดจั่งซี้ตลอดไปมื้อหน้าอาจสิ ปังหรือบ่ปังหรือจั่งใดก็ช่าง แต่ผมก็เฮ็ดจั่งซี้ของผมไป จักมื้อ มันต้องเป็นมื้อของผม เฮาเฮ็ด คือผมบ่ได้เฮ็ดเล่นเด้ผมบอกซื่อ บางคนเดี๋ยวผมก็สิมาอธิบายหลายๆอย่างอีกนะบางคนมันก็ แค่ว่าไอ้ <coughs> มาเอาเก็บรูป ถ่ายเป็นวิดีโอนะช่วงนึงไว้เป็นที่ระลึกพอ ในช่วงนี้ดีมันบ่บัดนี้พอแต่โดนๆไปเป็นปีเป็นใดไป เพิ่นก็เข้ามาเบิ่งจังซี่นะบางคนเฮ็ด หลายๆอย่างนี่พี่น้อง สังเกตได้ที่ว่าเฮาไปไอ้อันนี้ อาจสิเป็นปีนึงสิ บ่ แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ เฮ็ด YouTube แบบว่าบ่ได้ตั้งใจ สิเฮ็ดหารายได้ทาง YouTube นะแม่นบ่ผมคิดจังซั่นเด้ เพราะว่าคนที่ว่าสิหารายได้ทาง YouTube อาจสิขายของหรืออาจสิเฮ็ดอิหยังก็ช่างน่ะ ต้อง ผมคิดว่าต้องเฮ็ดซุมื้อนี่ผมไปเบิ่งเป็นปีเป็นไอ้อันนี้แม่นบ่เพิ่นแบบว่าเก็บ อาจเพิ่นสิลืมรหัส ลืมไอ้ password ของไอ้ YouTube ก็ได้แม่นบ่ นั่นล่ะครับที่สำคัญนำเด้ออย่าลืม รหัส YouTube เฮาเด็ดขาด กับอีเมลนี่ บ่ปานใดแต่รหัสเข้ารหัสผ่าน YouTube เฮานี่ จังไดก็ต้องจำไว้ให้ได้เอาโทรศัพท์เครื่องนี้ห้าง เครื่องหาเฮาไปเฮาใส่อีเมลไปปึ๊บ password หรือรหัส10ตัวเฮานี่ล่ะ10ตัวหรือจักตัวขึ้นไปนี่ล่ะต้องจำไว้ดี คันจำใส่สมองบ่ได้จดพี่น้อง เฮาคู่รักมักจำจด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 เลยนั่นล่ะครับผมไม่แชร์ความรู้ เรื่องที่ว่าไอ้เฮ็ด YouTube ของผม แล้วก็ไอ้ที่ว่ากดติดตามบ่ได้ กดติดตามบ่ได้ แล้วผมก็ เข้าไปเลือกเบิ่งว่าไอ้ ช่องใดที่บ่แม่นว่าไอ้อันนี้ช่องใดที่ว่าบ่ได้อัปโหลดบ่ได้ไอ้อันนี้ YouTube 3-4 เดือนนี่แสดงว่า เฮาก็น่าคิดเด้แม่นบ่เฮาแม่นบ่ ว่าเพิ่นสิมาหารายได้จาก YouTube หรือเพิ่นสิ เฮ็ดแบบจั่งใดก็บ่ฮู้ล่ะแต่สำหรับผมอะ เฮาสิ หารายได้จาก YouTube ผมคิดว่ามันต้องเฮ็ดซุมื้อเด้ อาจเดือนหนึ่งเพิ่นอาจสิบ่ว่างหรือ2 เดือนก็3 เดือน 4 เดือนแต่ถ้า5 เดือนขึ้นไปล่ะแม่นบ่พี่น้อง นี่ก็นี่ เฮาบางคน คอมเมนต์ไปเพิ่นก็บ่ตอบก็บ่เป็นหยังเพิ่นอาจสิบ่ว่างบ่หยังก็ได้แต่ ที่สำคัญสำหรับผม เฮ็ดจั่งใด เฮาสิให้พี่น้องอยู่นำเฮา ให้ได้โดนที่สุดนั่นก็คือ คอมเมนต์ เขียนไปคอมเมนต์ เพิ่นคอมเมนต์มาเฮาตอบคอมเมนต์ไปนี่ ปัจจัยหลักของผมเลยเฮ็ด YouTube บ่ได้ว่าไอ้อันนี้อาจยามมื้อเช้าผมอาจสิ เว้าสั้นๆแหน่ว่าครับขอบคุณครับอิหยังซั้นแต่ คือว่าเนาะบัดนี้พอแต่สายๆมาสมองมันไหลได้ คาเฟอีนเข้าร่างกายแล้ว <laughs> มันก็เริ่มมีไอ้ หัวคิดมาวันต่อไปก็เริ่มตอบยาวนั่นล่ะพี่น้อง การเฮ็ด YouTube ของผมอะ หลักๆเลยคือ เข้าไปคอมเมนต์ แล้วก็เข้าไป คอมเมนต์แล้วก็พี่น้องคอมเมนต์มาเราก็ตอบคอมเมนต์ ผมสิบ่ให้เกินมื้อหนึ่งเลยเดะผมสิตอบ คือว่าก็บ่ได้ว่าให้เฮ็ดคือผมนะแต่ผมมาแชร์ความรู้ว่า ผมมาแชร์ว่าผมเฮ็ดจั่งซี้ ผมไปเห็นช่องหนึ่งผมก็เอามา ช่องอาจารย์เพิ่นสอนเพิ่นก็ผมไปเฮ็ดมามันก็ดีขึ้นนะคนเราบ่อยากอยู่กับที่เราก็ต้องเฮ็ดแม่นบ่พี่น้องเฮ็ดตามเฮ็ดหาอันนี้บ่ดีคือแรกๆอะผมอะจับจุดบ่ถูกคือกัน ผมก็บ่แนะนำคือกันนะเลยอะว่าไอ้ เฮ็ด YouTube ทีแรกแล้วแต่พี่น้องว่าสิ เฮ็ดไปทางนั้นทางนี้ เอาจริงๆแล้วมันบ่ ไอ้อันนี้พี่น้อง เราต้องหา เฮ็ดที่ เราที่ว่าถนัดที่สุดผมก็คือว่าทำสวนทำกินผมก็เฮ็ด ไอ้ถักไม้กวาดผมก็งานฝีมือผมก็มีแหน่เฮ็ดบ่ไอ้นั่นก็ไปผมแยกกันล่ะไอ้ แยกเป็น playlist นั่นล่ะว่าไอ้ตอนนี้ไอ้ เฮ็ดกับข้าวแล้วก็ สัตว์เลี้ยงแล้วก็งานฝีมือ แล้วก็ทำสวนผมแยกไป 3-4 playlist ผมก็สิเฮ็ดอีกแล้วก็ได้ คือคุยจั่งซี้ผมก็สิแยกมาไอ้นี่คุย ให้กำลังใจกันคุยแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดกันนะเพราะว่าไอ้ ไลฟ์สดบ่ทันได้อันนี้ไลฟ์สดเพิ่นผมก็ บอกเว้าตามเว้าไลฟ์สดก็ ที่ผมไปเบิ่งอาจารย์เพิ่นมามันก็บ่ได้ชั่วโมงดอก แต่ว่ามันได้ใจพี่น้อง ใจพี่น้องใจที่ว่าคนมาเว้าคุยนำกันนี่นะแม่นเนาะพี่น้อง ผมบ่ได้เว้าว่าผมเฮ็ดบ่เป็นน่ะผมบ่เว้าจั่งซั้นเด้บ่แม่นเขาไปเบิ่งมันบ่ได้ชั่วโมงแต่มันสิได้ใจคน ที่เฮามาคุยกับเฮานะ ที่ว่าไอ้นั่นบัดนี้ ที่ว่ายอดวิวขึ้นคือว่าผมเว้ากับคุณ ผมก็เพิ่นนี่คือเว้าจั่งซี้จั่งซี้แท้มันเว้าดีถูกใจอาจสิถูกใจอ่ะ ก็สิเข้าไปเบิ่งกลับไปเบิ่งวิดีโอนั่นคือว่าไอ้ยอดวิวมันขึ้นทีละอันนี้แต่ที่หลักๆที่อาจารย์เพิ่นสอนน่ะ ไอ้ ไลฟ์สดบ่ได้ไอ้ ชั่วโมงหรือจั่งใดผมก็บ่รู้นะแต่เพิ่นสิตั๋วผมอยู่บ่บ่แม่นบ่พี่น้องผมก็ไปฟังมาก็ผมก็เว้าสู่ฟังอะนะ แต่ว่าสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปสบายใจเฮ็ดไปมีความสุขแม่นบ่พี่น้อง ผมก็บ่ได้ว่าผมแค่มาแชร์ความรู้ผม ที่ผมไปเบิ่งมาไปนี่มาบ่แม่นว่านี่ผมก็ไลฟ์เป็นคือกันล่ะแต่ผมบ่ไลฟ์ซื่อนี่เพราะผมอยู่จั่งซี้มันต้องอีหลีผมยังสิไลฟ์สดไลฟ์อิหยังนี่มา เว้าซื่อก็ผมบ่อยากไอ้อันนี้เพราะ ผมอยู่จั่งซี้บ้านผมเป็นบ้านป่านี่ บ้านผมบ้านป่าบ้านดงจั่งซี้ แต่ก่อนผมบ่ทันได้เฮ็ดไอ้อันนี้ประมาณ หลายเดือนนั่นล่ะ ผมบ่ทันได้เฮ็ด YouTube บ่เฮ็ดนั่นล่ะแต่ว่าไอ้บัดนี้ พอแต่มื้อนั้นตำรวจมาหาผมตำรวจมาค้นสิ่งผิดกฎหมาย เขามาอันนี้โอ้ผมนึกหากกู ไลฟ์สดไอ้อันนี้เลยสิบ่นี่เนาะผมอยู่คนเดียวจั่งซี้ผมก็ย้านแม่นบ่พี่น้อง บัดนี้นั่นล่ะก็ผมว่าถ้าบ่จริงจังอะถ้าบ่อีหลีผมสิบ่ไลฟ์สดเพราะว่า สำหรับผมเนาะแล้วพี่น้องเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป บ่ได้อันนี้ แต่ผมก็สิพยายามของผมจั่งซี้ล่ะ ล่ะครับเฮ็ดหยังก็เป็นกำลังใจให้กันสู้ๆจักมื้อไม่ต้องเป็นของเราครับ สิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ ให้ผู้มาติดตามเรา ให้เราได้ชั่วโมงไวๆ เฮ็ดหาเอาพี่น้องสู้ๆไปนำกัน แต่สำหรับผม สิหา ถ่ายวิดีโอแล้วก็เฮ็ดกับข้าว ให้มันเป็นตาเบิ่งเป็นตาน่ากินมาให้พี่น้องเบิ่ง แล้วถ้าบ่มีบ่ได้เฮ็ดกับข้าวบ่มีเงินบ่มีหยังผมบอกว่าบ่อายบ่มีก็ผมก็บ่กินเด้ ก็บ่แม่นว่าบ่กินแต่ว่าก็บ่เฮ็ดแต่ก็กินอยู่แต่ว่ากินนั่นกินนี่ก็บ่น่าถ่ายมันเป็นหน้าขายหน้าของเจ้าของอะก็บ่เป็นหยังแต่มันบ่เป็นเรื่องน่าอายสำหรับผม นั่นแต่ผมสิพยายาม เฮ็ด หาวิดีโอมาให้พี่น้องเบิ่ง ให้ดีที่สุด เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ